สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเกร็ดความรู้เรื่องเทพอียิปต์จากเรื่อง Moon Knight ตอนที่ 5 นะครับก็มีการกล่าวถึงเรื่องโลกหลังความตายของอียิปต์ด้วยเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะอียิปต์เนี่ยความเชื่อเรื่องสวรรค์นรกเนี่ยมีอะไรบ้างคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกกันนะครับคือคนอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อว่าความตายเนี่ยไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตแต่เป็นเสมือนการเริ่มต้นเท่านั้นครับเขาเชื่อว่าแม้ว่าจะตายในโลกมนุษย์แต่ว่าวิญญาณเนี่ยยังไม่ตายนะฮะยังต้องเดินทางต่อไปในปรโลกคือการจะได้ไปไหนเนี่ยขึ้นกับการกระทำในโลกมนุษย์เขาก็เลยมีพิธีกรรมเกี่ยวกับศพเยอะก็มีทั้งทำมัมมี่มีการรักษามัมมี่พร้อมกับสมบัติไปด้วยเพื่อรอวันกลับมาอีกครั้งครับโดยหลักฐานที่สำคัญที่สุดก็คือ The Book of Dead แปลว่าคัมภีร์มรณะก็บันทึกเรื่องราวกระบวนการในโลกหลังความตายเอาไว้โดยในภาพ The Hall of Judgment หอแห่งการพิพากษาเนี่ยก็จะมีภาพของโอซิริสไอซิสผู้เป็นชายาอยู่ในยมโลกแล้วก็มีเทพฮอรัสที่เป็นหน้าเหยี่ยวผู้เป็นพระโอรสอยู่ด้วยในศาลเนี่ยจะมีเทพทอสเทพแห่งปัญญาที่หน้าเหมือนนกกระสานะฮะแล้วก็อนูบิสที่เป็นหน้าสุนัขถือเครื่องหมายอังที่เหมือนกับการชุบชีวิตในยูกิซึ่งหมายถึงชีวิตนะฮะโดยอนูบิสจะพาวิญญาณเข้าสู่ดูอาดเป็นโลกหลังความตายในความเชื่ออียิปต์ในดูอาดเนี่ยก็จะมีทั้งแม่น้ำเกาะทุ่งหญ้าทะเลสาบทะเลทรายรวมไปถึงถ้ำประตูห้องหอต่างๆนะฮะดูอาดก็เป็นเขตที่สุริยเทพราเดินทางจากตะวันตกกลับไปตะวันออกในตอนกลางคืนแล้วก็ฝ่าฟันพญางูยักษ์อาโปพีสผู้จ้องกลืนกินสุริยเทพจากนั้นเรือของราจะเดินทางในดูอัดไปขึ้นทางที่ตะวันออกบนโลกเพื่อเข้าสู่เช้าวันใหม่อีกครั้งครับก็เป็นการอธิบายกลางวันกลางคืนแบบอียิปต์นั่นเองครับในการพิพากษานั้นอานูบิสจะนำร่างคนตายนั่งเรือข้ามแม่น้ำในยมโลกเข้าสู่หอแห่งการพิพากษาเพื่อไปเข้าเฝ้าโอซิริสจากนั้นอนูบิสก็จะนำหัวใจผู้ตายใส่ในตาชั่งและอีกข้างเนี่ยก็จะมีขนนกของเทพีมาอาจเทพีแห่งสัจธรรมและความยุติธรรมครับใครที่มีหัวใจบาปหนาเนี่ยก็จะมีน้ำหนักมากกว่าด้านขนนกก็จะนับว่าเป็นคนชั่วอานูบิสก็จะโยนหัวใจคนนั้นให้กับเทพีอมิตที่มีเศียรเป็นจระเข้ซึ่งนับเป็นความตายครั้งที่2ในดูอาดนั่นเองครับแล้วถ้าเป็นคนดีเนี่ยก็จะได้ชีวิตนิรันดร์จากอานูบิสแทนครับแล้วก็จะพาวิญญาณนั่งเรือเดินไปอย่างเขตอารูหรือว่าทุ่งต้นกกอันเป็นสวรรค์ที่เป็นเขตปกครองของโอซิริสโดยระหว่างทางเนี่ยก็จะมีประตูมากมายนะฮะบางก็บอกว่ามี15ประตูบ้าง21ประตูบ้างถ้าตาชั่งไม่สมดุลแล้วก็จะมีปีศาจหรือว่าวิญญาณในดูอาจตามขัดขวางก่อนไปถึงประตูสวรรค์นะฮะสวรรค์แห่งนั้นเนี่ยเขาบรรยายว่ามีแสงทองอร่ามเหมือนรุ่งอรุณมีทั้งต้นกกและต้นข้าวขึ้นสุดลูกหูลูกตาหาขอบเขตไม่ได้ภูมิประเทศเนี่ยก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ในการไถหว่านการทำเกษตรกรรมปศุสัตว์เพื่อให้เหล่าวิญญาณอยู่ในสวรรค์อันสงบสุขนี้ชั่วนิรันดร์ครับแล้วต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสปอยเนื้อหาของ Moon Knight ตอนที่ 5 เพื่อนๆที่อยากหลบสปอยเนี่ยก็สามารถปิดส่วนนี้ไปก่อนได้เลยนะครับโดยตอนที่ 5 เทพีฮิปโปทาเวเรสเนี่ยก็อธิบายว่าประตูในยมโลกเนี่ยมีหลายประตูนะแล้วม้ากับสตีวีเนี่ยก็มาโผล่ประตูของเธอพอดี ซึ่งนานๆเนี่ยจะมีคนผ่านประตูของเธอนะฮะ คือหน้าที่ของเธอเนี่ยก็คล้ายกับอนูบิส ทาเวเรสบอกว่าจำเป็นต้องทำให้ตาชั่งสมดุลนะ ไม่งั้นเนี่ยจะโดนวิญญาณในดูอาจโจมตี แล้วก็ทิ้งไปในดูอาจหรือว่าทะเลทรายในโลกหลังความตายครับ พอมาร์กกับสตีเวนเปิดใจกันแล้วเนี่ย แต่ว่าตาชั่งเนี่ยก็ยังเอียงอยู่นะครับ พวกวิญญาณก็เลยโจมตี แล้วระหว่างสู้เนี่ยสตีเวนก็บอกว่า ถ้าฉันคือนาย เพราะฉะนั้นฉันสู้ได้ เขาก็เลยทุบผีทรายไปถึง 3 ตนนะฮะ แต่แล้วสตีเวนเนี่ยก็ถูกทำให้ตกเรือ แล้วจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นทรายในดูอาด แล้วตาชั่งเนี่ยก็สมดุลขึ้นมาครับ และมาร์กเนี่ยก็ไปโผล่ที่ Field of Reeds ทุ่งต้นกกที่มีแสงทองอร่ามท่ามกลางความงงนะฮะ แต่ว่าสตีเวนเนี่ยไม่ได้มาโผล่ที่นี่ด้วย คือก็ตามสไตล์อ่ะจบตอน 5 แบบค้างคานะครับ แล้วก็มีคนสังเกตว่าตอนที่1เนี่ยก็มีเด็กผู้หญิงถามว่าคุณรู้สึกแย่ไหมที่คุณไม่ได้ผ่านในทุ่งแห่งรีส สตีเวนก็เลยตอบว่าเฮ้ยแบบนั้นไม่ถูกนะ เพราะฉันยังไม่ตายสักหน่อย ราวกับว่าเด็กสาวคนนี้เนี่ยเหมือนรู้ชะตากรรมล่วงหน้าของสตีเวน อันนี้สิครับน่าประหลาดมากนะฮะ ส่วนเพลงจบตอนที่ 5 เองก็มีชื่อว่า Más allá del Sol ภาษาสเปนแปลว่าเหนือดวงตะวัน นิยมใช้ร้องในงานศพของเม็กซิโก รวมไปถึงกลุ่มประเทศละตินอเมริกา คือเพลงจบเนี่ยก็เหมือนจะสื่อว่ามาร์กเนี่ยมาถึงทุ่งแห่งรีดเรียบร้อยแล้ว และก็ยังเป็นสถานที่สุริยเทพรา เดินทางมาเพื่อขึ้นทางทิศตะวันออกในโลกมนุษย์นั่นเองครับ คือก็ตามชื่อเพลงจบอะเหนือดวงตะวันนะฮะ ตอนที่ 6 อาจจะเจอสุริยเทพราก็ได้ เอาเป็นว่าก็ต้องติดตามตอนที่ 6 ต่อไปนะครับ เห็นเขาว่าเป็นตอนจบของซีซั่น1แล้วนะฮะ และโลงศพปริศนาในห้องจิตเวชเนี่ยจะเป็นใคร จะใช่เจคบุคลิกที่ 3 ที่แฟนๆคาดเดาหรือไม่ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ เอาไว้ตอนหน้าเนี่ยไว้มาคุยกันใหม่นะครับ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนสำหรับเพจ Facebook เพื่อเห็นข้อความล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ